อยู่กันครบเลยนะ
โอเคนะ
เข้าไปเลยไหมครับหมวด
ใจเย็น รอคำสั่งเสียงกิ๊กก่อน สัตว์กิ๊กแล้วลุย ไอ้เลี่ยมตามจับตัวมึงยากเหลือเกิน
โอ้โหมาทำไมช่วงนี้
ไม่
นี่ ตาเนี่ยแดกทั้งจานเลยเนี่ยหกเต็มเลยเนี่ย
กูยืนฟังอยู่ตั้งนานแล้ว เปิดเนี่ยยังไงก็ต้องมีสี่
ไม่มีผมคัดอย่างนี้หกอย่างเดียว
มึงจะมาลั้นกูเซ่ ยุทธจักรเนี่ยกูเดินมาก่อนมึงนะไอ้เลี่ยม
ถ้ามีสี่ผมโดนจับไปโรงพักเลยถ้ามีหกปล่อยผมไหมล่ะ
มึงท้ากูเหรอ
เออ
มึงเออใคร
ครับ
ดีลองเปิด
เห็นไหมเรียบร้อยนะผม
เดี๋ยว ลองเขย่าใหม่สิ มึงไส้แตกแน่ กูแทงไม่เลี้ยง เต็งสี่ 4,000
เป็นไม่เล่นน้อยๆก่อนล่ะทีละ500 300ก่อน
ต้องเข้าใจนะไอ้น้อง เวลาพี่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย พี่ทุ่มสุดตัว
เดี๋ยวทีหลังอย่าขยุมเสื้อผม
ทำไมอ่ะ
มันยับ
ขอโทษ
เต็ง4 4,000เปิดแล้วนะ
เฮ้ย พี่ <laughs> เป็นคนลงทุนพี่ต้องเปิด <laughs> ไม่น่าเชื่อ สี่หนีรอดการจับกุมไม่ได้ยังไงวะ
เรียบร้อย <coughs> หมดเลย 4,000 ทีเดียวเลยนะ ไปโรงพัก
เดี๋ยวค่อยไป จะรีบไปไหนเล่า โรงพักแค่นี้